อุ้ยเนาะ
นี่พี่มาถือพี่บ่ปัน
นี่ สงสัย
นี่ดิมาถือพี่
โอ้ มาถือนี่อีหลีลุงแบงค์ต้มเงี้ย เร็ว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  บักใหญ่เลย นี่ลุงแบงค์ เร็ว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  โอ้ ของบ่าวอีสานถืออีกแล้วครับผมพี่น้อง
สวัสดีครับผม พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าพี่น้อง ลุงแบงค์บ่วงหนูหมานครับผม มาใส่หนูครับ เหมือนเดิม คือเก่าพี่น้อง หน้านี่หน้าหนู จนปากแหลมเบิดล่ะ
เออ เว้าอยู่หั่นละ
ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง อ้าว ห้วย ห้วย ห้วย
ด่านงามกิน
โอ้ย บ่าวอีสานครับผม พูน โอ้ เพิ่นล่อ เพิ่นล่อ
สวัสดีครับผม
เพิ่นล่อหนุ่มใหญ่มาใส่ อันนั้นเปิดกล้องเพิ่นว่า เอา ลุงแบงค์เปิดกล้องแหน่เพิ่นว่า เพิ่นพ้อด่านงาม เพิ่นฟ้าวใส่พี่น้องเอ้ย โกงแต่ยังได้ใส่ ผลลัพธ์สิเป็นจั่งใดพี่น้อง สู้หนุ่มใหญ่บ่ได้คือเก่า พู้นแล้ว <laughs> ติดตามครับผม ใส่หนูคือเก่าครับผม นี่ด่านงามๆ ติดตามมึงพี่น้อง
ใส่แต่หนูหลาย
ใส่แต่หนู <laughs> ขอใส่หนูกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิพาใส่ แล้วก็พายามครับผม ค่ำค่อยลงมาแล้ว บ้านเฮา
พี่น้อง ผมใส่ลงไปล่ะ นี่ฮอยมันเหยียบหญ้าเหี่ยวๆ นี่ครับผม มันแล่นหลอดไปหั่น คิดว่าหนูล่ะ หรือบ่ก็กระแตแล้วเด้อ เอ้า ไปครับ หมายก่อน หม่องหกนี่แย่ดีขนาด
ของแท้ครับ
เยี่ยม
หนุ่มใหญ่มักแทงหม่องหก แงกคิ้วไว้โป้ ปากไว้โป้ ยิงย้อนหม่องหกนี่
ดุดเข้าไปติ ดุดเข้าไปติ บ่แนมหน้าแนมหลัง แต้นสัตว์เอา <laughs> โอเค เดี๋ยวผมสิใส่ลงนี่แล้วครับผมพี่น้อง มันจักสิแล่นไปทางไหนเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปเห็นว่าเดี๋ยวปักลงนี่จักบาทหนึ่ง เสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้คิดว่าหมานอยู่ครับ เพราะว่าได้ถุงยามมานำ เดี๋ยวมายามพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาอยู่ครับ
ไปเนาะ
ไปเถอะ ไป
ซบเท้าโปโล
เศร้าแล้วครับ
ถือแล้ว ถือแล้ว ได้ยิน ได้ยินมันฮ้องแล้ว บ่ ฮ้องกรีดกรีดกรีดเลย ฮ้องอยู่ทางของผมพี้ นี่ลักบ่วง นี่ลุงแม่ โมโหแล้ว หลุดไปแล้ว
เอ้า ยังสิหลุด
เอ้า
ถือแนวใดก็สิหลุด
นั่น
ขาด
ขาด
เอ้า
โอ้
ขาดไว้
ขาดมาเน่ง ฮ้องกรีดกรีดกรีดมาเน่ง อุ้ย โอ้ย พุ่นลักหนึ่งอยู่พุ่น หัว
มันสิขาดไว้
โอ้ย
หัว มันนั่นโอ้ยเรือใบบ่เป็นหา
โอ้ยเนาะ
นี่พี่มาถือพี่บ่ปาน
นี่ สงสัย
นี่ดิมาถือพี่มาถือพี่
โอ้มาถึงนี่อีเลียนลุงแม็กต้มเงี้ยเร็ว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  บักเงี้ยเลย ไอ้เนี่ยมันแล่นมาถือพี่ หางหางหาง
แม่นบ่คนละโตเลย
โอ้แล้ว
คนละโต
โอ้ยใหญ่แห้งว่ะ
คนละโตคนละโต
ว่าแต่มีลวดสองเส้นจะแม่นแหละ
บ่ตัวเดียว
บ่
ลวดเส้นเดียว
โอ้ยเอาเดี๋ยว วางปืนก่อนแป๊บนึง
ลวดเส้นเดียว
โอ้ยเสียดายตัวนั้นเด้ มาบ่ทัน ลักกะฮักบ่ลัก เดี๋ยว เอาอันนี้ก่อน นี่มีตะเล็บอยู่ข้างในเนาะ
เอาเปิดสอบเปิดสอบมันขาดแล้ว
โอ้เดี๋ยวขอเอาอันนี้ก่อน คนละโต้
คนละโต
คนละโต้นึกว่าแต่มันแลมาตั้มบวงอีกลักนี่ โอ้ลักนั่นขาดเลย ขาดคอรอเลยพี่น้องเอ้ยลักนี่ โอ้ยเสียดายเด้ นี่ไม้มัน โอ้ย ก็ผมได้ยินผมย่างมาผมได้ยินอยู่ กรีดกรีดกรีดอยู่ เอาแล้ว คนละโต้อีหลีครับผมพี่น้อง
มันบ่มาตั้มมัน
มึงดีๆเด้อเพื่อมันต่ำเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ยไฟสปอตไลท์บ่มีเด้อครับพี่น้องบ่ค่อยแจ้งปานใด โอ้ อันดี เอ้าบ่เป็นหยังครับผม ลวดอ่อนแห้งโพด แต่โตใหญ่ปานนี้บ่ฮู้ว่ามันสิถือโตใหญ่ปานนี้ อาจารย์ใส่บ่วงสิ่งไว้เด้อหม้องนี้ เอ้าบ่เป็นหยังครับพี่น้องลุ้นกันต่อไปย่ามบ่วงครับผมพี่น้องบัดนี้ โอ้ยของผมถึกอีกแล้ว โอ้ย แต่บ่แม่นหนูหางพั่ว
ของข่อยถือคือกัน
หนูหางพั่วบ่ หนูหางพั่วบ่ โอ้เอาโหลดเอาโหลด ได้3ตัวแล้วครับผมพี่น้อง หนูพุกใหญ่ตัวหนึ่งกับหนูหางพั่ว2ตัวครับผม ไป เหลือเฮาย่ามบ่ทันเหมือนเด้ครับผมพี่น้อง
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มย่ามเนี่ยเฮาย่ามย้อนกลับไปทางบน
เพิ่นว่าบ่วงเพิ่นลวดเพิ่นมีสกุลนะ
<laughs> ขาดจ้อย
เนี่ยได้คุยเนี่ยได้แล้วอยู่ เรียบร้อย
มาตาเรือใบได
เรือใบมันต้องอยู่ในน้ำ มันขึ้นโคกบ่ทน
ขึ้นโคกเขาหนูดิ
ของหนูนี่สุดยอด
หนูเห็นหนูแล่นหนีเลย
มันย่านแฮง
เอาครับผมพี่น้อง ติดตามกันต่อไปครับผม นี่ลุงเบ่ง เร็วๆๆๆ โอ้ ของบ่าวอีสานถืกอีกแล้วครับผมพี่น้อง โจโก้เลย
คนไล่มาบ่หั่น
ปุ๊บ โอเค
มันลากของข่อยมาบ่หั่น
นะพี่น้อง
โอ้ มันคือแก่ลำเลย
เออ สองแต้มแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย
มันแก่ลำเลยแฮงกัน อันมื้ออยู่คลองพุ้นเพิ่นบ่ได้พอโต มื้อนี้เพิ่นได้สองแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ โอเค
ไปก่อน
โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ของหนุ่มใหญ่มันมักยามมื้อเช้า
ยังยาม
เอาละ เข้าท่าปั้นเรือใบ
เข้าท่าปั้นเรือใบ
เรือใบ
ลวดตาเรือใบได้ครับผมพี่น้อง
ตาเรือใบ ใครแน่อยู่ดอกมื้อนี้ให้เพิ่น รอบแรกของเพิ่นละ รอบเช้าของผู้บ่าวใหญ่
จัดไปครับผม
เพราะผู้บ่าวใหญ่ตลาดเด้ นั่นเป็นอาหารแลงที่ละ
โอ้ เข้าท่าขนาด ไปครับผมพี่น้อง ยังยามบ่ทันหมดครับผม ได้สี่โตแล้วครับ ตัวนี้บ่วงซิ่งบ่ดีดครับผม ตัวนี้ก็ซิ่งคือกันบ่ดีดครับ ไปติดตามมือเลยครับผม มื้อนี้ต่อก็เอามาครับผม สั่นคราวเดียวหนึ่งเสียงเปลี่ยนเลย มันน้ำหมอกลงแฮง มิดซีรี ไปครับผมพี่น้อง ยามบ่วงครับ รอบที่สอง รอบที่สองนี่เฮายาม 4 ทุ่มเนาะลุงแบงครับ
ไป นี่จะพยายามซ้อนนี่ ซ้อนนี่แปลว่าสองเนาะ มันซ้อนเด้ ซ้อนคือสอง
<laughs> ลักทางนี้นิ่งครับ ทางนี้เป็นยังไง
ลงพุ่นก่อนบ่ ลงพุ่นก่อนมา
ไปนี่กันดิ เอาไป
ลงพุ่นก่อนมา กลับขึ้นมา หารถ บ่ เบิ่งลงไปเลย
เฮาไปนี่ เฮาก็ต้องมาทางพี้แม่นบ่ ไปนี่ก่อนก็ได้ไป ถึกแล้ว นี่ โอ้ กำลังงามๆ เลยลุงแม่
โอ้ย ถ้ากันถืกบ่วงกันจริง ไม่ถืกบ่วงกัน ไม่ซ่อนเดียวกัน
งามๆ เลยครับ กำลังงามๆ สามแต้มแล้ว โอ้ มันคือบ่เด่นมาสองมัน อ่ะ มีแต่เล็บ ไปครับ ข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวขอปลดหนูก่อนนะครับผมพี่น้อง
ถือถุงอย่างเดียวครับ <laughs> กับถ้าจับ ประมาณมื้อนี้ได้ตัวเดียวหนึ่งเพิ่นได้สี่แล้วเนาะ โอ้
ของลุงแบงค์สิมักกินตอน
ตอนเช้า
ตอนเช้าครับ
นั่นกบ
โอ้ กบ นี่ โมเมนต์อยู่นี่ก็สิถืออีกแล้ววะ
แม่นเจ้าบ่ได้ใส่บ่ เจ้าคือติดเลย
ใส่
มันคือขาดซั่น
ก็ใส่อยู่เทิงพี่ นู่น นี่ดิ นี่ ให้ล่ะ
เฮ้ย
หลังนี่มันขาดผมเลย เอาปักไว้พี่ นี่ หลังหนึ่งครับผม หลักตัวนั้นคือเอียงๆ ของลุงแบงค์ ในไฟผมไหม มันสั่นตอกอยู่นี่แหละครับผม แต่ว่าอวยปืนบ่ทัน มันแล่นเข้าป่าหญ้าก่อน ถืกวะ รอบที่สองได้ตัวเดียวครับผม ของลุงแบงค์นิ่งครับ นิ่งของลุงแบงค์ บ่แล่นเลยบ่ เอ้ มื้อนี้คนหนุ่มหมานคัก ได้ถุงยามใหม่บ่นี่ ฮะ บ่ โอ้ นึกว่าแต่ถืกแล้ว ถืกแล้ว ของลุงแบงค์มักถืกตอนเช้าเด้อครับพ่อพี่น้อง
ตอนตะเว็นบ่ต้องถือดอก มันเปลืองหนู
มันเปลืองหนู ใครอยู่บ่ได้เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ใครอยู่
<laughs> โอเค
ไป พี่น้องเอ้ย
ติดตามพรุ่งนี้เช้าครับ
คนหนุ่มหมาคักเหมือน ลีนการ
<laughs> แต่บ่ย่ำแม่นขาดแท้
คนหนุ่มใหญ่ลีนเซาการแล้วเด้น่ะเห็นบ่
มา
บ่มีลีน
แต่ว่าโสโปแทนเนาะ
ว่า
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ ไปยามบ่วงแล้ว นอนหลง อุ้ย อึ๊บ หลังแรกผ่านไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม หลังสองผ่านมาโดนเต็มๆ ครับพี่น้องครับ
โดนบ่วงครับ
สาม สอง หนึ่ง ฮึบ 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 เฮ้ย นิ่งคือกันครับ เฮ้ย ที่ไหนลุงแบงค์
มิดครับ มิด
มิดอีหลี มิดอ๋อหลอ ลุงแบงค์วะ
หม่องนี้บ่มีหนู
บ่วงกับบ่ผ่าน เอ้ นั่น ฮึบ บ่ติงครับผม บ่วงสิง โอ้ย บ่วงยังอยู่คือเก่าอยู่ครับผมพี่น้องเอ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ นี่ อยู่คือเก่า นิ่งคือเก่า โอ้
ไม่มีอะไรในกอหญ้า
บ่วงจะเต็มถุงแล้ว ยังบ่ทันได้พอโตอยู่ครับเช้านี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย ขนาดด่านงามๆ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ติงเลย บ่วง มิดซีรีอีหลีครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับผม เช้านี้เฮาบ่ได้พอโตครับผมพี่น้อง เสียหลังหนึ่ง เห็นแต่ไม้ ไป ช่างมันเถอะ มุ่นหมดหญ้า
มื้อนี้ดีคือกันล่ะ บ่ได้
บ่ได้
เออ ดีคือกัน มันวันพระ
เนี่ย ว่าหันแฮงอยากได้อยู่ คือบ่ติดเนาะ
มันวันพระบ่เอาก็ดีล่ะ บ่ได้ทำพระ
เอาล่ะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เฮาต้องลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ละครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ ไป รวดเร็วทันใจ
<laughs>
ไป
โอ้ นั่นตื่นสวยนี่บ่